ผีปอบคืนเดือนดับ หมู่บ้านหนองผือในภาคอีสานขึ้นชื่อเรื่องความสงบ แต่เบื้องหลังความสงบนั้นซ่อนความหวาดระแวงอันยาวนาน เรื่องเล่าถึงผีปอบที่วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนี้ เป็นที่กระซิบกระซาบกันมาหลายชั่วอายุคน และคืนนี้คือ คืนเดือนดับ ที่เชื่อกันว่าเป็นเวลาที่ปอบจะออกอาละวาดอย่างบ้าคลั่งที่สุด ยายเมียนเป็นคนแก่ที่อาศัยอยู่ริมทุ่งนาเพียงลำพัง แกมีพฤติกรรมแปลกๆ ชอบมองผู้คนด้วยแววตาที่ว่างเปล่า และมักจะหายตัวไปในเวลากลางคืน ไม่กี่วันมานี้ วัวท้องแก่ของกำนันตายอย่างน่าสยดสยอง เครื่องในหายไปหมดจด เหมือนถูกควักกินสดๆ ทั้งที่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลย ชาวบ้านต่างรู้ดีว่านี่คือฝีมือของปอบ และสายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่ยายเมียน ไอ้แสง ชายหนุ่มเลือดร้อนที่เพิ่งกลับจากกรุงเทพ ไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่คืนนี้เขากลับรู้สึกไม่สบายตัวอย่างประหลาด ท้องของเขาปวดบิด เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาเริ่มอยากกินของดิบๆ อย่างควบคุมไม่ได้ เขาลอบเข้าไปในครัว หยิบตับไก่สดๆ ที่แม่เตรียมไว้มาเคี้ยวกินอย่างตะกละตะกลาม สายตาของเขาแดงก่ำ ดวงตาเบิกโพลง พ่อแม่ที่เห็นเข้าก็กรีดร้องด้วยความตกใจ พวกเขาจำได้ว่าอาการแบบนี้คืออาการของคนถูกปอบเข้า ข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว หมอธรรมประจำหมู่บ้านถูกเรียกตัวมาอย่างเร่งด่วน หมอธรรมวัยชรามาพร้อมกับสายสิญจน์และย่ามใส่ของอาคม เมื่อมาถึงบ้านของไอ้แสง เขาก็รีบทำพิธีทันที ไอ้แสงในร่างที่ถูกปอบสิง ดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง ร่างกายของเขามีพละกำลังมหาศาล เสียงที่เปล่งออกมาไม่ใช่เสียงของไอ้แสง แต่เป็นเสียงแหบโหยที่เต็มไปด้วยความหิวโหยและความเจ็บปวด โอ๊ย กูเจ็บ กูไม่ไป กูจะเอาเลือด เอาไส้ เสียงปอบกรีดร้อง หมอธรรมร่ายมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ พลางใช้หวายอาคมเฆี่ยนไปที่ร่างของไอ้แสงอย่างไม่ยั้ง สายสิญจน์ที่พันรอบตัวไอ้แสงเริ่มเรืองแสง ปอบในร่างของไอ้แสงดิ้นพล่านจนผ้าที่พันไว้ขาดวิ่น มึงมาเข้าสิงลูกกูทำไม ใครส่งมึงมา หมอธรรมถามเสียงก้อง ปอบหัวเราะเสียงแหลม กูหิว ยายเมียนส่งกูมา นางบอกว่าวันนี้กูจะอิ่ม ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องก็เปลี่ยนเป็นเสียงผู้หญิงร้องโหยหวน แล้วดวงไฟสีเขียวที่มีกลิ่นคาวคลุ้งก็พุ่งออกมาจากปากของไอ้แสง ลอยวูบออกไปทางทุ่งนาอย่างรวดเร็ว ไอ้แสงหมดสติล้มลงทันทีที่ดวงไฟสีเขียวออกจากร่าง หมอธรรมหันไปทิศที่ดวงไฟพุ่งไป แล้วพูดด้วยเสียงหนักๆ ว่า มันหนีกลับไปที่ร่างของมันแล้ว ชาวบ้านหลายสิบคนพร้อมด้วยจ่ามีผู้ใหญ่บ้าน พากันถือไม้ ตะเกียง และของอาคมตรงไปยังบ้านยายเมียนทันที เมื่อไปถึงพวกเขาเห็นยายเมียนนั่งนิ่งๆ อยู่บนแคร่กลางบ้าน ตามตัวมีรอยหวายและใบหน้าซีดเผือด ขณะที่พวกเขาจะเข้าจับกลุ่ม ดวงไฟสีเขียวก็พุ่งเข้าหาร่างยายเมียน แล้วร่างของยายเมียนก็เริ่มบิดเบี้ยว กล้ามเนื้อกระตุก พวกมึงไม่รอด กูจะกินพวกมึงให้หมดทั้งหมู่บ้าน เสียงปอบดังออกมาจากปากยายเมียน ก่อนที่ร่างของแกจะพุ่งเข้าใส่ฝูงชนอย่างบ้าคลั่ง จ่ามีไม่รอช้า ใช้เหล็กแหลมที่ลงอาคม แทงเข้าที่บริเวณหน้าท้องของยายเมียนอย่างแรง เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังยาวนานจนน่าขนลุก ร่างของยายเมียนแน่นนิ่งไป เมื่อสงบลง พวกเขานำร่างของยายเมียนไปทำพิธี เผาอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ผีปอบตายไปพร้อมกับร่างที่สิงสถิต หลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านหนองผือก็กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ทุกคนต่างรู้ดีว่า ปอบไม่ได้หมดไปจากโลกนี้ มันอาจจะซ่อนตัวอยู่ในร่างใครสักคน รอเพียงแค่ คืนเดือนดับครั้งต่อไป เพื่อที่จะออกมาล่าเหยื่อ และกินไส้ของมนุษย์อย่างกระหายอีกครั้ง